อุ๊ยดูสิทุกคนขึ้นแล้วบ้าฉันนองดีีทรสัพมาถอดเด่นจี๊ดีนนะสัมผัสกล้วอันไม่ไปหิงหัสัมผัสแลคันโอเคห่งหัดสัมผัสแล Den kan ta den. Så. Kan du ta den? Perfekt. Du kan ta den där. vi. kan ta den. Kan du ta den? Vill du ha Ja tack. Lite som din låda. Tack så mycket. Lite som din låda. Ja, lite som låda. Min låda här. Ge till mig. Yeah, t a k y o e r Thank you very m u ขอบคุณครับไปไปไปแถวรล้วเนินนี้ค่ะไม่ตายจริงๆทุกคนทำได้ไหมพ่อแม่เก็บไปเยอะมากโด้วยดูถิงมาผลิเกะใ่ข้อมเมวเมียกี่เอใหญ่มีกเพวหอย่าม่เพน พ่อลูกเขาเก็บไปทีโล่งๆไม่แป้งวิ่งมาทีโลกๆเพราะว่ายุงมันยุงเอาไแห้งเดี๋ยวมานะคะ งามกระโดดเห็ดเต็มเลยพี่น้องนี่แต่เห็ด ใหญ่ใหญ่สีอันนี้ก่อนอืม่งพี่น้องเอ้ยพุะ โอ้ยมุดเก่งเมแปงมุดเก่งคือที่หนึ่งเก็บเฮดบระเด็หนุงสวยดอกเมแปงดอกเดียวกะงามโอ้ย ว้าวค่ะพี่น้องเอ้ยว้าวจะชมกับมุดป่ามุดดรงมาหาได้ไหลายตองนี้ได้ไหลายแห้งแต่ดอกอง,งามๆคุณน,น่ะคุณงามไม่รีเรออุ้ยนี่แต่เด้๋ยวเดแล้ว เก็บแล้วเก็บอีกเก็บแต่ที่เดิมยังคืนแล้วึ้นอ,อ,อีกเอาเก็บไว้อันนี้น,น,น่อยเห็นหญ้าพูนๆอย่างนี้ไหมเนี่ยหย่าดี๋ยวเก็บเก็บแต่ที่ฝนตกแล้วงำไรา จะปลาจาเขามาทุกเที่ยวก็ให้ทุกเที่ยวไหมไม่รู้จะขอบคุณจะป้าเจ้าเขาจังใดเลยไหมพี่น้องมาทุกเที่ยวก็ให้ทุกเที่ยวมานทุกเที่ยวขนาดบางครั้งลูกกวนงอเงยฝนตกหนักลงจากรถไม่ได้ทิ้งลูกไปไหนไม่ได้ก็ยังให้ลูกหลานไปเจอข้างทางอ,อนะี้ยเหมือนเมื่อวันก่อนน่ะ ที่ทีแล้วที่แม่แป้งเก็บนะเดี๋ยวแม่แป้งลงคลิปให้ดูนะตัดต่อเพิ่งเสร็จร้ายครั้ ตโนลูกไขอ่เ,อเก็บเฮดได้สตะกล้าน้อยฉันรวยแล้วสันแโนบักหลาน้อยั <c oughs> ทนท้บารส <c oughs> ตูเราฟิอ <c oughs> นอ่าฮันทอบารสตูร <c oughs> ักษ ดวงดีคะ่ะแค่ล่ะมึงนะเพื่อนพี่น้องเอ้ยป้านี่เดินผ่านกี่รอบกี่รอบก็เป็นดอกเล็กๆอยู่ตอนนี้เต็มพี่น้องเอ้เยปะเก็บอ๋อบันทึยังไงสามมิลเตอร์เฮดหรอกโอ้ยโอ้ยโอ,ย,โอย้ยจนสิบหายคอยซอยเลยมึงบอกลาเฮ้ยไม่เก,รรบบก,กเี่รอหรือกึงเฮ้ยสกปรกแล้วซะ Oh, Ya, oh, baby. Ya. Yeah. Horret. So. Up masuk. So. Som sak sar. Ya tadi tik, dia dik liang dah banking lei mah. kula. Oh. Oh, Mickey baby. Oh, Mickey. โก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 ทอสตูดละทอสตูรละยูทุกคนดูตรงนี้สวยมากว้าวอ๋เก็บเลยนะทุกคนไม่ดีลฮึสุนะสวยอุดตฟีนเฮสวยมาก Nej, men kolla, han har stått där. Nej. Wow, så mycket igen. Nej, men. Är det? Vad kommer det? Jag hoppas att man det ska få.

Men du måste komma upp här, här nu snart. Ja, det är bara här. Det är här. Jag vinner. Du vinner. Ja, ja. jag ser. Nej men, Du måste snabbt. Du pratar med mig. Se, jag förlorar. Mm. Baby, vinner mig. Mm. Oj, oj, oj. oj. Det. Mm. แต่ y วิราอเ e t าราน p a ก i Yum, h ให้บลูกใจดีนียุ้มโ้มโยมแชนวีดโอดนว้าวูวิีาปัีวิซาวิซาพัี่วิซาแม่มีเบเนดา Wow! Da, vi har tjen. Du, Mikke, baby. Oh, det er fire hundre da. Det er fire. Oi! Skal vi ta dem nå? du på å papi? Kuben? Kuben, vil du holde på å papi? Papi, ta meg først. kan Hei, Mushroom King. Hello. Hjälpa till hålla. Mm. Wow, mycket rullboll. Det kan Ken eller? Du tar din? Ska vi nästa? Så det kan Ken tå nu. Och så är det Ken. Wow. Wow. <laughs> Häftigt. <laughs> Kolla Ken så mycket svamp. Det börjar droppa regn så man måste plocka snabbt. Jag måste vinna Ken. Kan? Kan du vinna mig. Jag kan vinna. kan